สดีครับผมจะมาฆ่า wither นะครับใน The end วันนี้ โอ้ยจะต่อบล็อกทำไม โอ้ย ไอหัว wither นี่ผมเสกมาแล้วถ้าจะหามันหายากเฮ้ยใช้ chorus fruit warp ขึ้นไปเลยเหรอ
เออ
เกินโอเคไป ไปข้างบนกัน ในผมจะฆ่า wither ที่ the end นะ เอาตรงนี้เลยแล้วกัน
เฮ้ย ไม่เอาเดี๋ยวมัน มันมาเต็มเลย
ทำไมตรงนี้เนี่ยดีแล้ว
มันเปิดมายิงเลยนะ โอเคอาบ้า
เดี๋ยวเปิดมามันต้องรอมันระเบิดก่อน โอ้ วางเล่นทำไม
แต่พื้นมันจะระบายไหม
ระบังอะไรล่ะพี่ระบังเอาเพชรฟูอยู่เนี่ย เพชรฟูอยู่ น้ำ น่ากลัวกันเนี่ยมันมองแบบนี้ จึ๊บปุ๊บเอาวางผิดอีก
ได้หัววิเทอร์แล้ว
ไม่เป็นไรเพราะมีเยอะ
อุ้ย มองแบบนี้มันน่าจะพังทลายเลยแหละ
ระเบิดสามสองเปิด
หนึ่ง
ตู้ม
ตัว
แตกเรียบร้อย ร้อยเรียบร้อย
ตั้งแตกไปแล้วเซฟ
แต่เซฟยังไม่แตก
ฉันได้หัว wither ด้วย
ใครเธออยู่เองรีบมาเร็วรีบมาเร็วซัน โอ้โอ้ตอนนี้ มีศัตรูหลายตัวเลยมี Enderman ด้วยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กิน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 โอเค
ก็อย่ามองมันสิ
ก็มันตาม ผมมองไปแล้วมันตามมาอยู่ ยิงตุ้ม โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บจะถามมาไม่เถอะ
ก็อย่าก็พยายามอย่ามองมันสิ
แอปเปิลทอง enchant ที่ผมก็เสกมานะ ถ้าไว้เอาของเยอะๆมันก็จะ
โอ้ยกินบอยแล้ว
แต่ฆ่ามังกรที่ผมใช้โหมด survival ฆ่านะ แต่ว่าเอ้ยโอ้ โหดว่ะ
โอ้ย ยิง
เอามันมีลูกธนูแล้วขอลูกธนูหน่อยขอลูกธนูหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
วันนี้ก็เจอมีลูกธนูอยู่ โอ้ยโอ้ย
เออ Enderman ด้วย
ผมขอเป็นโหมดครีเอทีฟแป๊บนึงนะครับลูกธนูไม่มีแล้ว ขอเอาลูกธนูแป๊บนึงนะครับ
wither อยู่ โอ้ไม่แน่
เตรียมของมาไม่พร้อม โอเค
ไม่แน่
ไป เริ่ม
ไม่แน
อู้
่
ไปไปไป มีประกันชีวิตอยู่ หาไม่เท่
โอ้ยสาวนะ wither ไอ้หัว กินบอยโอ้ยโดนตลอดเลยโอ้ย
อ้อยอ้อยอ้อยโอ้ยยิง ปุ้มปุ้ม โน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  โนโนโนอุ้ยโดนแล้วโดนหนึ่ง เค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  หายหายหาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นะจะเอาดาบตบสักหน่อย ชาร์ปเมดวีแล้วเนี่ย
มันโจมตีเซฟกูใช่ไหม
อุ้ย เจ็บพัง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 
นี่แน่
เจ็บพังเจ็บพัง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตีไม่หยุด โอ้โหยตายเลยนะ กินแอปเปิลทองก่อน
เอา
โอ้ โอ้โอ้เออ
กลางโลกสิมีโลกใช่เหรอ
ใจเลย
อุ้ยยาย มันอยู่ไหนเนี่ยหาตัวไม่เจอเลย
โอ้ยโลพัง
ผมมองไม่เห็นมันเลยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยก็น่ากลัว
เดี๋ยวขอกิน night vision ไปก่อน ตอนนี้มันมองไม่เห็น
โอ้โอ้โหยโอ้โห
เคกิน night vision แล้วเหมือนจะมองได้สว่างขึ้นนิดหน่อยนะแต่ว่ามันม่วงม่วงนิดหน่อย
มองไม่เห็น
ตอนกิน night vision มันนิดแต่ม่วงทั้งโลกเลยตอนกิน night vision น่ะ ที่โลกที่ไม่
โอ้ยตายแล้วอะเซฟ
โอ้ ตาย โอ้ โอ้โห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 กิน เก๊โดโด โอ
ไม่ใช่ไหมล่ะ
้
มันไม่เห็นด้วยเลย สั่งว่าข้าขอฆ่าเอ็นเดอร์แมนก่อนนะ
ใช่ wither ดิ ต้องทำอะไรหรอก wither ไม่มา wither wither wither
นี่ไง
wither อยู่นู่น wither อยู่นู่นโอเคโอเคโอเค ยิงไม่โดน เร็วเกิน wither โอ้ผมว่าฆ่ายากกว่า Ender Dragon Ender Dragon รอมันลงมาแล้วก็ตบก็ได้ แต่ Ender Dragon ยิงคือต้องยิงเสาไงอันนี้มันก็เลื่อนน้อยกว่าด้วย
โอ้
ก็ แบบมันง่ายคนละแบบ
โอ้ ยอีกแล้ว
มันยากแบบคนละแบบ จืด
แอปเปิลทองฉันหมดแล้วว่ะ
จะตายแล้ว แต่ก็เหลือนิดเดียวเองเหลือแค่ไม่ใช่แค่หัวใจเอง โอ้จะตายแล้วโอ้ยจะตายจะตาย เอ้ยแต่ตอนนี้ Enderman ข้าง จะตี Wither Enderman สู้ Wither โอ้ Enderman ก็ตี Wither ก็ตี โอ้ Enderman ก็มาติดสถานะ Wither ก็มา โอ้ถ้าไม่มีแอปเปิลทองนี่ผมตายไปสิบสิบรอบแล้วนะแบบเนี้ย โอ้ ประกันชีวิตประกันชีวิตประกันชีวิต
โอ้ยโอ้ยติดไฟ
ที่
โอ้ยมันอยู่นี่
ตุ่มโดนไปหนึ่ง
ถ้าผมมี
กว่าจะโดนทีละรอบ
ถ้าผมมีแอปเปิลทองนะบอกเลยว่าผมไม่ตายหรอก
ไม่ตายเลยตอนนี้ก็ยังตาย อือกิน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  เหลือแค่ห้าลูกเองตอนนี้โอ้ โอ้ตายตายตาย
ผมมียาเลยนะครับตอนนี้
แต่ไม่เป็นไรมีประกันชีวิตอยู่เอ้ย ตอนนี้ใช้ธนูตีไม่เข้าแล้ว
อืม
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว สวยสวยอย่างนี้สวยแล้วสวยแล้วอืม ล่างนี้แหละ สวยแล้วตอนนี้ ถ้าเป็นโหมดครีเอทีฟนี่ฆ่าได้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย ได้ดาบของเงินมาด้วย
นะฮะ
ดาบของ wither skeleton ดาบหิน ที่ใกล้พังไปด้วย
อื้อหือแตก
อุ้ย เฮ้ย Enderman เฮ้ย Enderman ตัวนี้ดีว่ะช่วยฆ่า wither ดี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 
Enderman
ดีดี
งั้นไม่ต้องฆ่ามันนะ
เฮ้ยมาช่วยหน่อยดิมั่วแล้ว เอ้ยเหมือนตัวทำ damage หลักมันจะเป็น Enderman เนี่ย โอ้ อุ้ยดูบล็อกดิ ดูบล็อกดิครับอุ้ย โอ้ยว้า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 ย ไม่ใช่เผลอเสก wither อีกตัวเนี่ย
อืม อื
โอ้ยมัน lag lag มาก
ม แหลกโคตรแหลก
โอ้ lag lag lag
โอ้ มันพังหมดเลย แหลก โคตร
The end พัง
พังทลาย โอ้ย หมดสถานะอีกแล้ว
เฮ้ยตัวทำ damage หลักตอนนี้เหมือนจะเป็น Enderman ตุ่ม เนี่ยมันใช้ธนูยิงไม่เข้าอ่ะ
โอ้ยตาย
แล้วจะต่อสู้ยังไงล่ะเนี่ยดาบก็ตีไม่โดนเข้าไปปุ๊บมันบินหนี ใช้ Enderman สู้แล้วกัน Enderman เป็นความหวังแล้ว
นี่แมนจะตาย
Enderman มีประโยชน์ตอนนี้แหละ Enderman เป็นลู wither แล้วท่าน
โอเค
แต่ตอนนี้ฉันเกือบตายแล้วเมื่อกี้
แต่ตอนนี้เขาโคตรเลย
เอ้ยมาอยู่ในนี้ทำไมเนี่ย โอ้บล็อกมันเยอะอะ
โอ้ยติดสถานะตลอด
บล็อกเยอะมากตอนนี้
อ้าวติดดอกครับตายนะครับ ถ้าติดแบบนี้
โอ้ตอนนี้ที่เราเกิดกลายเป็นแบบไอ้นี่เลยอะ อ้าวแบบนี้มันยิงไม่เข้าซัน ใช้ดาบตี เอาดาบตีเลยโอ้ อุ้ยพังหมดเลย
โอ้
โอ้ ดูบล็อกนะครับ ในตัวเยอะมาก
โอ้โห
เป็นแบบเกิน
โอ้ย
อุ้ยเมื่อกี้เห็นแบบตัวไกลเป็นสตีฟเลย เมื่อกี้เห็นตัวซันกลายเป็นสตีฟ โอเค แล้ววันนี้ผมจะฆ่าได้ไหมเนี่ยเอ้ย Enderman ช่วยอยู่ Enderman มาตีอยู่ซันก่อน Enderman ตีอยู่ จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ภารกิจฆ่า wither
เอาอะไรเนี่ย
โอ้จะตกโลกแล้วจะตกโลกจะตกโลกจะตกโลกอืมตกตกโลกแตกก็ตาย สวย อืมยอมตายอืมฆ่าเถอะ เฮ้ยประกันชีวิตโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยได้อยู่ช่วยได้อยู่ประกันชีวิตประกันชีวิตช่วยด้วย
โอ้
Enderman
ยกินกินกิน
Enderman ช่วยด้วย Enderman
กิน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 โอ้ยหมดไปหนึ่งขวดแล้ว
ความหวังสุดท้ายที่เราจะได้เจอ อุ้ยความหวังสุดท้ายของเราคือ Enderman นะเนี่ย
นี่
จะตายแล้ว
โอ้ย
เอ้ยมันยิงธนูไม่โดนนี่นะแล้วจะยิงยังไงเนี่ย
เซฟกันตายทุกครั้งเลย
โอ้
มันตายหรือยังเนี่ยเซฟ มันยังไม่ตายเหรอ
ใช่ใช่ใช่ เอา snowball ตอดก่อน โอ้ย จะตายอยู่แล้วตอนนี้ ตอนนี้ผมจะตายแล้วนะครับตอนนี้
ตอนนี้ผมแหลกมากเลย
ผมก็เลยก็เหมือนกันการ snowball ก่อนดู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 
เอือตายด้วยเหรอครับ
ชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าเราไม่ทำอะไรมัน
Enchanted Apple
มันก็จะไม่ทำอะไรเรา
Enderman ช่วยด้วยนะ แต่ผมจะเป็นตัวแท็กอีกเดียวเลย Enderman ตี ตีมันไปเลยนะ Enderman อุ้ยกอแตกหมดเลย แต่แค่กางเกงจะไหวไหม จะไหวมั้ย
มันตายแล้ว
เย้หนูยังโหด
ชาเมียบึ วัน สี่เก้า เย้
โอ้โหไปมีเรื่องกับ Enderman เอ็งเก็บ Nether Star มาดิ เอามาเก็บ Nether Star เรามาอยู่ในนี้แล้วเนี่ย
ไหน
ไปเก็บ Nether Star กัน
ไป
เอ็งมาเก็บให้หน่อย
อยู่ไหน
อันนี้เดี๋ยวจะทำ
โคตรแหลกเลยครับตอนนี้ แหลกจนเล่นไม่ได้เลย ใช่ไหม ดูแบตหมด
ยัง ตอนนี้นั่นกำลังให้น้องผมกำลังไปเอาเอ Nether Star อยู่
Nether Star
ที่เขา wither ได้
ไม่เอางั้นแหละ
โอ้ตอนนี้ the end แบบโหลดช้ามาก ไหน นี่ Nether Star เดี๋ยวไปโลกปกติ เดี๋ยวไปโอ้เร็ว
โอ้ยทิ้งก่อน
ทิ้งของก่อนทิ้งของทิ้งของ โอ้ยมันขึ้นบล็อกโอเค ทิ้งของทิ้งของ เก็บ Nether Star มาดีไม่ใช่นี้ เอ
เออ้
ย
ทำอะไรได้อะ
อืม ตายเลยแล้วกัน จะได้ไปเกิด overworld เลย
เอาหนึ่งตัวก็พอมั้ง มันจะเล็ก
ไม่เป็นไรตายแล้ว โอ้ ตัวอะไรตีเนี่ย
ได้ Nether Star แล้ว ซอมบี้ มันทำอะไรได้อะ
โอ้โหขอใช้คำสั่งฆ่าทุกอย่างก่อนนะครับ ตอนนี้ที่ the end แบบแหลกมาก
อย่าฆ่าสัตว์
ทุกคนจง ตาย
เอื้อตายด้วย
ตายทุกคน โอเค
เซฟและ Nether Star มันทำอะไรได้บ้าง
มานี่ก่อน เอ้ย ไปไหน เอามา เอามาให้ เอามานี่ เอามานี่
เดี๋ยวมาซันไปก่อนมันทำอะไรได้บ้าง
โยนมา เดี๋ยวจะทำให้ดู โยนมานี่
เดี๋ยวมันทำอะไรได้
ต้องก็ทำอันนั้นได้ไง เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ เบคอน มาเร็ว เบียคอนนะ มาเร็ว เดี๋ยวทำให้
มันคืออะไร
เออ เอามาก่อนนะ เก็บ ได้ยังวะ เอาบล็อกเต็ม ขอหน่อย
โอ้ย
เอามาหน่อยซัน โอ้โห
โอ้ย
เอาแตก แตก
จะตีสันไป
มาเร็ว เอา Nether Star มานี่ เอามา
มันทำอะไรได้อะ
โอ๊ตก็บอกว่าทำ beacon ไง เอามาดิ เดี๋ยวทำให้
เบียคอนก็คืออะไร
เออ โอ้แมงมุมกัด
โอ้แต่ โอ้ยฉันจะตีมันใหม่อีก
ไม่รู้
อืมจะเอาเหรอ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ได้ Nether Star มาแล้ว บ๊ายบาย เอาเดี๋ยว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 ไข่มังกร โอ้โห ไข่มันตีลงไปตรงนั้นด้วย โอเค เดี๋ยว ไปเอาไข่มังกรก่อนนะครับ จะคลิปนี้จะจบโดยการเอาไข่มังกรแล้วกัน
เอ๊ะ และและ Nether Star ไปทำอะไรได้
ก็ทำเบียร์ข้าง
เบียร์ข้องผิด
เดี๋ยวก็รู้ ปึ๊บ นี่โอ้ บล็อกเต็ม โอ้เต็มเต็มเต็ม เอ้าตายโดนซอมบี้ฆ่า
เหมือนอะไรที่พูด อืมไข่
ไปเอาไข่มังกรก่อนเอ้ยซอมบี้ถือบล็อกเลยเมื่อกี้
ซอมบี้ถือบล็อกก่อน ซอมบี้ถือบล็อกจะมาสู้ซันโน อะไรอะ
ซอมบี้เธอคงสำคัญแล้ว
อะไรอะ
ไข่มังกร
อะไรอะเซฟ กินหนึ่ง
Nether wart นะ
กินหนึ่ง
ติดพิษนะ
ใช่ฉันอยากตาย
มันกิน
ไม่
กินดิ
ไม่เอา ตัวตาย
เอามานี่เดี๋ยวจะกินให้ลองให้ดู
อยู่ไหน อยู่ไหนอะ
กินนะเร็วเดี๋ยวเซฟเก็บเอง กินเลย
โอ๊ย
ใช้มือตี
เอาเซตี
เร็วไม่เชื่อนะ เดี๋ยวจะลองกินให้ดูไงเร็วเอา อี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 
โอ๊ยเซฟ ยังไม่ให้
เออเอามาเอามาเทเอามาเทเร็ว ช้าช้าช้าจัง
อืม
เออเดี๋ยวจะกิน Nether wart ให้ดูด้วยนะครับวันนี้ แอะ
เดี๋ยวช่วย
แอะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย
เอ้ย